สวัสดีพี่น้อง FC ผู้ติดตามลาวสามัคคีสุผู้สุคน มื้อนี้ มื้อคืนนี่ ได้หลายลาวอยู่ตัวละเนาะพี่น้องเนาะ ลาวอาเซียนก็เข้ามาใหม่ก็เริ่มเข้ามาแล้ว ได้รูดเข้ารูดแล้วพี่น้อง ก็ได้สามรูด ได้สี่รูดพี่น้อง มีห้ารายการได้สี่รูด ผ่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปได้เดินได้ ผ่านไปได้พี่น้อง เอามื้อ อันนี้มาเบิ่งวันที่ 20 เด้อพี่น้องเด้อ คันสิเบิ่งแล้วกะ ก่อนสิเบิ่งก็เบิ่งของเก่าก่อนพี่น้อง มันมีตัวใดแน่ เขาอยู่หม่องใดแน่ ลาวสามัคคีวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 จับคู่ 73 67 35 38 วิ่ง 73 กลมเด่น 73 รอง 38 สามตัวก็มี 873 373 เขารูดสามพี่น้อง ได้ 83 สามตัวหนึ่งขึ้นหลักร้อย อีกตัวอยู่หลักร้อย ลาวอาเซียน จับคู่ 90 94 2 90 94 92 99 วิ่ง 90 กลมเด่น 90 รอง 92 ได้เก้าด้วยพี่น้อง ได้ 79 เข้ารอบที่สองก็ผ่านแล้วพี่น้องเนาะ ลาวอาเซียน ลาว VIP 83 84 78 90 วิ่ง 83 กลมเด่น 83 รอง 90 สามตัว 083 983 ได้รูดแปดพี่น้อง คือ 98 ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 37 89 79 91 วิ่ง 37 กลมเด่น 37 รอง 79 สามตัว 937 737 ลาวสามัคคีหลุดพี่น้อง เห็นบ่ ไว้ลาวสามัคคีบ่หลุดนี่แหละพี่น้องเนาะ เขาเป็นหยังเป็น06บ่06หลุดพี่น้องหลุด ลาวสตาร์ จับคู่41 40 4 49 38วิ่ง41กลมเด่น41ล่อง38 3ตัว4 3 4 1 8 4 1เข้าหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ เข้าหนึ่งหรือเข้าสี่ เข้าสี่ตัวพี่น้องเข้าสี่ ได้เก็ดสี่ มาพี่น้องมาเบิ้งบ้านนี่ มาเบิ้งวันที่20วันที่20ที่20 20จับคู่59 56 56 54 54 57วิ่ง 59 59 59 3ตัว759 759 559 559 759 3ตัว559 3ตัววิ่ง59กลมเด่นเน้นจอหลุด59ล่อง57จอหลุด มื้อนี้บ่มีดาวโจรเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ดาวโจรอยู่พุ่นเนาะอยู่อันพุ่นลาวสามัคคี มีแต่อาเซียนลืม ดาวโจรอยู่ลาวสัตว์ลาว ประตูชัยสิเบิ่งอยู่สิมีมาบ่ ลาวอาเซียน มาสองรอบกับเขารอบหนึ่งแล้วพี่น้อง ได้วิ่งแล้ว อาเซียน จับคู่ 01 08 08 02 08 52 52 02 02 วิ่ง วิ่ง 01 สามตัว 201 201 501 501สามตัว201สามตัววิ่ง01กลมเด่นเน้นจอหลุด01ล่อง จอหลุด52ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 90 91 91 91 98 98 15 วิ่ง วิ่ง 90 0 สามตัว 590 190 590 190 สามตัว 90 วิ่ง กลมเด่นเน้น 90 จอหลุด ร่อง 15 จอหลุด ลาวสามัคคี ที่ VIP จับคู่ 38 38 49 49 แล้วก็ 990 0 90 90 37 วิ่ง วิ่ง 38 38 สามตัว 038 8 038 วิ่ง 38 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 38 ร่องเจาะรูด 90 ลาวสตาร์ โอ้ จะเป็นสีแดงเขียนได้เลยฮะนี่ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์จับคู่ 87 30 38 38 27 วิ่ง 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 87 สามตัว 287 287 สามตัว วิ่ง 87 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 87 รองเจาะรูด 27 ปู่ขุน เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ หน้าจอไป ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด มารวยนำกันพี่น้อง รวยรายวันนำกันเด้อ ลาวสามัคคีมื้อนี้วันที่ 20 มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้า วันที่ 20 จับคู่ ยังมื้อแลงแม่นบ่แม่นมื้อเช้า มื้อแลง มื้อแลง ละบ่ผิด ลาวประตูชัยยังแม่นมื้อเช้า มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเริ่มพี่น้อง จับคู่ 59 56 54 57 วิ่ง 59 กลมเด่น 59 รอง 57 สามตัว 559 759 ลาวอาเซียน 01 08 52 02 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง 52 สามตัว 201 501 ลาว VIP 90 95 98 15 วิ่ง 90 กลมเด่น 90 รอง 15 สามตัว 590 190 ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 38 49 90 วิ่ง 90 กลมเด่น 9 เอ้ย วิ่ง 38 กลมเด่น 38 รอง 90 สามตัว 038 ลาวสตาร์ จับคู่ 87 30 38 27 วิ่ง 87 กลมเด่น 87 รอง 27 สามตัว 287 เอาพี่น้องแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เอาไปรวยกันพี่น้อง เอาไปมาเอาโชคเอาลาภนำกัน ของวันที่ 20เด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นมื้อแลงก็รวยแล้วรวยรายวันกันเนาะพี่น้อง FC ผู้ติดตามสุขคู่สุขคนสุขสบาย เงินน่องท่องไหลยาเจ็บยาจนเด้อพี่น้องเด้อให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ให้พี่น้องสุขคู่สุขคน สุขสบาย พอกันไหมรอบต่อไปสวัสดี